ความสุขกันดีกว่า
โอ้โหสไตล์แบบยังไงสีสันสดใสมีกรงนกด้วยใช่ไหม
ทีมงานบอกว่าไม่น่าจะใช่วินเทจ
เพราะว่า
ให้เป็นแบบห้องน้ำสีสีวาดลวดลายแล้วกัน
มีนกโบยบินเอ้
มีกรงนกด้วยคุณผู้ชมอาปาไปที่โคราชค่ะ
ย อ่ะ
ถ้าบอกจากใจนี่พี่ชอบชื่อโรงเรียนนี้มาก
โรงเรียน
โรงเรียนขามเตี้ยพิทยาคมบ้านขามเตี้ยนะที่ตำบลห้วยยางจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ ค่ะ
คุณครูนักเรียนเขาร่วมกันเลยเขาช่วยกันเนรมิตห้องน้ำเก่าลองนึกสภาพเก่าๆอ่ะก่อนนะแล้วก็เปลี่ยนมาทาสีวาดลวดลายเนี่ยมีสีสันแล้วเขาก็เปลี่ยนชื่อว่าส้วมสุขสันต์
ค่ะ ส้วมสุขสันต์ เดิมที่ส้วมสุขสันต์นี้อยู่ข้างอาคารเรียนนะพี่ดอยสภาพเนี้ยเก่าเก่าสร้างมานานหลายปีแล้วอ่ะจึงไม่ค่อยมีนักเรียนมาใช้สักเท่าไหร่ทางคุณครูเขาก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งปังที่จะทำประโยชน์เพื่อให้โรงเรียนของเราเนี่ยน่าอยู่น่าดูมากยิ่งขึ้นเลยตัดสินใจเริ่มปรับปรุงห้องน้ำเป็นอันดับแรกเลย
ค่ะ ใช่ไหมแล้วคุณครูและนักเรียนเขาก็มาร่วมกันมาช่วยกันนี่แหละมาทาสีมาวาดผนังนะแล้วก็เขาบอกว่าเขาเน้นลวดลายนี่เขาเลือกมาแบบวินเทจคือแบบ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะแบบเก่าๆนิดนึงอะไรแบบนี้สีน้ำมันที่เขาใช้ก็มีคนเนี่ยให้บริจาคมากับทางโรงเรียน
ค่ะ
ใช้เวลา2 สัปดาห์เท่านั้นเองที่น้องเห็นมาเนี่ย
โอ้
ก็ได้ห้องน้ำโฉมใหม่สีสันสดใสถูกสุขอนามัยเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนที่นี่ไปแล้วแล้วก็ถูกอกถูกใจ
โอ
เดี๋ยวนี้คนเลยเนี่ยมาใช้แต่ห้องน้ำโรงเรียนเนี้ยมากันเนี่ยใครผ่านมาก็มาเซลฟี่บางทีไม่
้ เซลฟี่
ได้มาเข้าส้วมนะ มาถ่ายรูป
เซลฟี่กับห้องน้ำ
จริง แค่นี้มีความสุขแล้ว
อ๋อมีความสุขแล้ว
เพราะว่าส้วมสุขสันต์
โอเคได้ค่ะผ่านค่ะคอนเซ็ปต์ผ่านนะคะ
เลิศนะพาไปปิดท้ายมุกดาหาร